สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ โกโก้น้ำอ้อยลาเต้ ขนาดแก้ว 22 ออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีผงโกโก้ มีนมสด มีน้ำอ้อย น้ำร้อนและก็น้ำแข็งนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ จะชงส่วนที่เป็นโกโก้ก่อนนะครับ ผงโกโก้ 1 ช้อนโต๊ะยี่ห้อดัชนะครับ น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ 60 ml โกโก้ดัชหอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้ก็เตรียมแก้วพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ น้ำอ้อยคั้นสดๆเลยนะครับ 100 ml คราวนี้ก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ น้ำแข็งได้แล้วนะครับ คราวนี้ก็นมสดนะครับ 80 ml นมสด Dutch Mill Selected นะครับ คราวนี้เราก็จะ top หน้าด้วยโกโก้นะครับ 60 ml สีสวยน่าทานเหลือเกินนะครับ แบ่งชัดๆเลยนะครับเป็น 3 ชั้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โกโก้น้ำอ้อยลาเต้ขนาดแก้ว 22 ออนซ์นะครับ ชงง่ายๆตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ